ย้อนตำนาน แฟรนไชส์ ชาบูชาบูนางใน กลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในโลกออนไลน์ กรณีร้านบุฟเฟ่ชาบูชาบูนางใน สาขาพระรามเก้า สี่สิบสาม จะคิดเงินลูกค้าเพิ่ม โดยให้เหตุผลว่า ลูกค้ารายนี้กินแต่เนื้อกับกุ้ง ไม่กินอย่างอื่น จนกระแสก็ได้ตีกลับไปที่ทางร้านเต็มๆ จนถึงขั้นเจ้าของต้นตำรับแบรนด์ชาบูชาบูนางใน คุณลุงวันเลิศ ต้องออกมาขอโทษลูกค้าด้วยตัวเอง วันนี้เว็บไซต์ thaifranchisecenter ดอท คอม จะพาไปเจาะลึกแฟรนไชส์ร้านชาบูชาบูนางใน ร้านอาหารบุฟเฟ่สไตล์ญี่ปุ่น แต่กลิ่นอายแบบไทยๆ รสชาติไทยๆ บรรยากาศร้านมีความอบอุ่นเหมือนนั่งรับประทานอาหารอยู่ในบ้านของตัวเอง จุดเริ่มต้นของร้านชาบูชาบูนางในเกิดขึ้นจากคุณลุงวันเลิศพวงพยอม เมื่อ สิบสอง ปีที่ผ่านมา โดยคุณลุงวันเลิศเป็นคนชอบและหลงใหลในการทำอาหาร มีการคิดสูตรเองและปรับปรุงสูตรด้วยตัวเองมาเรื่อยๆ จนลูกค้าให้การยอมรับ หลังจากนั้นได้ทำการตั้งร้านต้นตำรับที่ถนนพระรามเก้า สี่สิบเอ็ด โดยตั้งใจให้เป็นร้านชาบูที่รวมเอาวัฒนธรรมการทานอาหารแบบครอบครัวญี่ปุ่น ผสมกับรสชาติความเข้มข้นแบบไทย สามารถทานได้ทุกคนทั้งเด็กและผู้ใหญ่ในราคาที่ไม่แพง ส่วนที่มาที่ไปของคำว่านางในนั้นหมายถึง สาวชาววังไทยที่บ่งบอกถึงความเรียบร้อยความงามแบบไทยๆ โดยได้รับเกียรติจากท่านอาจารย์หทัยบุญนาค ได้วาดรูปผู้หญิงสาวที่มีความอ่อนช้อยแบบไทย ให้เป็นสัญลักษณ์ของร้านชาบูชาบูนางใน กลิ่นอายและสัญลักษณ์จะเป็นสิ่งแรกที่ลูกค้าได้เห็นเมื่อเดินเข้าร้านชาบูชาบูนางใน ปัจจุบันร้านชาบูชาบูนางในมีจำนวนสาขากว่า หกสิบ สาขาทั่วประเทศ โดยในช่วง สองถึงสาม ปีแรกนั้น สามารถขยายสาขาได้มากถึง หนึ่งร้อย สาขา ถือได้ว่าเป็นธุรกิจแฟรนไชส์ร้านอาหารบุฟเฟ่ที่คนนิยมมาเรื่อยๆ แต่จริงๆ คุณลุงวันเลิศไม่ต้องการที่จะขายแฟรนไชส์มาตั้งแต่แรก แต่พอลูกค้าที่เข้าไปรับประทานอาหารในร้านบ่อยๆ เกิดความชื่นชอบ จึงได้ขอซื้อแฟรนไชส์ไปเปิด จริงๆ แล้วระบบแฟรนไชส์นั้นต้องมีค่าธรรมเนียมแฟรนไชส์แรกเข้า แต่คุณลุงวันเลิศไม่เก็บค่าธรรมเนียมแฟรนไชส์จากคนที่มาขอซื้อแฟรนไชส์ให้ชื่อ ให้แบรนด์ ให้สูตร รวมไปถึงสอนวิธีการทำทุกอย่างให้หมด แต่คิด สิบเปอร์เซ็นต์ จากกำไรของร้านสาขาในแต่ละเดือน เพื่อนำไปทำบุญ โดยจะให้สิทธิ์เจ้าของร้านแต่ละสาขาบริหารจัดการเองทุกอย่าง ราคาอาหารก็ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมส่วนวัตถุดิบต่างๆนั้น ลุงวันเลิศจะมี list supplier ให้ผู้ขอแฟรนไชส์ทุกท่าน ว่าจะต้องสั่งซื้อจากที่ไหนบ้าง เพื่อให้ได้มาตรฐาน ส่วนผักสดให้หาเอาที่ใกล้ๆ เพื่อความสดของวัตถุดิบให้เลือกจากที่ดีที่มีคุณภาพ อันไหนไม่ดีให้ทิ้งไป สำหรับน้ำซุปจะมีสูตรเฉพาะว่าต้องใส่อะไรบ้าง เท่าไหร่ เพื่อให้น้ำซุปมีความหอม โดดเด่นแตกต่างจากที่อื่น ส่วนน้ำจิ้มเป็นสูตรลับของนางใน รสชาติเปรี้ยวๆหวานๆ ทานกับหมูสามชั้นหรือเนื้อ โดยราคาแรกเริ่ม สามร้อยสี่สิบเก้า บาท หากเปรียบเทียบลุงวันเลอร์เจ้าของแฟรนไชส์ชาบูชาบูนางในก็เหมือนกับผู้พันแซนเดอร์ผู้ก่อตั้งไก่ทอด เค เอฟ ซี ที่เป็นเจ้าของแฟรนไชส์ไก่ทอดชื่อดังของโลกในช่วงอายุสูงวัย โดยทั้งสองคนมีความชอบและหลงใหลในการทำอาหารเช่นเดียวกัน โดยที่ผ่านมาร้านชาบูชาบูนางในเป็นร้านที่ได้รับความนิยมจากลูกค้าเป็นอย่างมาก ถึงขนาดว่าลูกค้ายอมยืนต่อแถวรอคิวเพื่อช่วงชิงเก้าอี้ แล้วเข้าไปนั่งกินชาบูชิวๆในร้านเพราะร้านชาบูชาบูนางในแต่ละสาขาจะมีการออกแบบและตกแต่งร้านให้เป็นเหมือนบ้าน มีความเป็นเอกลักษณ์และอบอุ่น แตกต่างจากร้านชาบูทั่วๆไป เพราะลุงวันเลิศมองว่าการทานอาหารให้ได้บรรยากาศที่ดีที่สุดก็คือการทานอยู่ในบ้าน บ้านจึงเป็นทำเลของชาบูชาบูนางใน แม้อาจจะไม่ได้อยู่ในจุดที่มองเห็นได้ง่าย แต่ว่าการเสิร์ฟอาหารที่ดีมีคุณภาพสะอาด สำคัญคือรสชาติอร่อย มีหรือไม่ที่ใครจะไม่มา ปัจจุบันชาบูชาบูนางในหยุดการขายแฟรนไชส์ก่อน เพราะต้องการรักษาคุณภาพมาตรฐานให้มากที่สุด เพราะเมื่อไหร่ที่สาขาใดสาขาหนึ่งมีปัญหา สาขาอื่นๆก็จะกระทบด้วย เหมือนในกรณีดราม่าที่เกิดขึ้นกับสาขาพระรามเก้า สี่สิบสาม แต่ด้วยความรับผิดชอบของลุงวันเลิศในฐานะเจ้าของแบรนด์รีบออกมาขอโทษลูกค้าแทนสาขาแฟรนไชส์อย่างทันท่วงที จึงมีส่วนช่วยให้สาขาอื่นๆไม่ได้รับผลกระทบมากนัก กับยิ่งทำให้มีลูกค้าไปใช้บริการที่มากเพิ่มขึ้น
สำหรับท่านผู้ฟังที่ชื่นชอบและสนใจในเรื่องราวของธุรกิจ สามารถเข้าไปอ่านบทความเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaifranchisecenter ดอท คอม หรือรับฟังผ่านทางช่อง YouTube thaifranchisecenter และกลับมาพบกันใหม่ในบทความหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ